เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
มาถึงข่าวดีข่าวนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับแจ็คแฟนฉันนะคะกับนิกกี้ณฉัตรซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าคู่นี้เนี่ยเขางอนกันเขาไม่ได้คุยกันเขาไม่ติดต่อเขาเขาไม่อะไรกันเลยมาสามเดือนกว่าแล้ว
อืมใช่ใช่
แต่ล่าสุดค่ะเขากอดคอรักกันแบบนี้แล้วนี่นะคะแจ็คแฟนฉันเปิดใจครั้งแรกค่ะหลังกอดคอคืนดีกับนิกกี้ณฉัตรนะคะซึ่งมีเรื่องงอนกันนานถึงสามเดือนเลยทีเดียวฝากข้อความบอกนะคะคู่หูด้วยนี่นะคะทำเอาแฟนๆของคู่นี้เนี่ยนะคะใจฟูขึ้นมาเลยเมื่อเห็นภาพภาพนี้นะคะกอดคอกันเพื่อนซีกอดคอกันนะคะหลังจากที่งอนกันถึงสามเดือนงานนี้ทำเอาแฟนๆหลายคนนะคะแห่กดคอมเมนต์กดไลค์ให้กำลังใจกันเพียบเลยโดยแจ็คนะคะได้โพสต์ภาพกอดคอนิกกี้ลงใน อินสตาแกรมพร้อมกับข้อความว่าเหมือนเดิมแล้วครับนี่ซึ่งนิกกี้นะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่ากูรักมึงเสมอนะเพื่อนนี่เขาเป็นเพื่อนกันืเนาะซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนนี่นะคะก็ใจฟูกันไปแจ็คแฟนฉันนะคะโพสต์ต่ออีกนะคะทำให้แจ็คเข้ามาเอ่อให้เอ่อเขาเรียกอะไรนะตอบโต้ข้อความของเพื่อนรักนะบอกว่าแฟนฉันหนึ่งคืนใครดีเออแฟนฉันหนึ่งคืนคือใครดีนะคะแซวเล่นแซวเล่นนะครับแฮชแท็กเดี๋ยวหาวิธีเล่นใหม่ครับกูงอนมึงเพราะกูรักมึงดีกันนะขอโทษนะครับที่ผ่านมาหายไปสามเดือนนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมงอนอะไรมีอะไรมีเหตุผลอะไรกันหรือเปล่านะคะซึ่งแจ็คก็ตอบสั้นๆนะคะว่าเรื่องของนิกกี้เหรอครับจริงๆแล้วเรื่องราวไม่ได้มีอะไรเลยครับงอนกันเฉยๆนะคะเป็นเรื่องของการงอนกันแบบเด็กๆครับแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกก็รักกันนะคะรักกันเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมปีใหม่เริ่มสิ่งใหม่ๆไม่อยากจะงอนอะไรกันเยอะเริ่มใหม่กันแล้วนะครับโปรโมทเพลงสะบัดขลุ่ยให้ด้วยนะครับนี
อ ม อืม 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 อ่าเป็น่แซวแรงตอนนั้นมี
อ่า
มีมีความแซวแรงกันนิดนึงก็เลยงอนงอนกันแต่ว่าพอเห็นทั้งคู่กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสกอดคอกันแบบนี้แฟนๆก็ดีใจนะเพราะอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกอ่ะ
อ่า ใช่ สายฮาทั้งคู่อ่ะ ใช่
อืม
นะคะ
นะเราก็อยากจะเห็นโมเมนต์อะไรแบบนี้ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ